สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมา พาดูโค้ด PHP นะครับ เป็นระบบล็อกอินนะครับ อันนี้ใช้กับ Bootstrap นะครับ ระบบล็อกอิน โดยมี User แบบ Admin แล้วก็ User นะครับ เป็นแยกสิทธิ์ด้วยนะครับ มาดูใน Database กันนะครับ People People ตาราง User นี่นะครับ คลิก browse เข้าไปดูก็จะมี มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า field นะครับ ไอ ดี แล้วก็ชื่อชื่อเต็มก็อะไรก็ว่าไป อันนี้เป็น username กับ password นะครับ เนื่องจากไม่ได้ทำเข้ารหัสนะครับ ก็ เพื่อเอาไว้ test นะครับ <laughs> ถ้าจะใช้จริงหรือว่า ลูกค้าต้องการก็ค่อยเปลี่ยน ก็ได้นะครับ โค้ดก็ไม่ได้ยุ่งยากเข้ารหัสให้มันยาวๆ แต่ผมชอบอย่างนี้มากกว่า ดูง่ายเอาไปใช้ได้เลย ก็จะมี ประเภท User อยู่สองอันนะครับ Admin กับ User นะครับอ่า อ่าเราจะทำระบบ login ยังไง เดี๋ยว login ให้ดูก่อน Admin ลอง add login admin ดูก่อนนะครับ ad อ้าวเราจะใส่ admin แล้วก็ enter ปึ้ง อ่า admin ก็จะเข้ามาหน้า admin ก็จะ อ่าเนี่ยครับก็จะมีสถานะ admin ขึ้นมาตรงนี้ เป็นประเภท admin แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเมนู เมนูจัดการเยอะนะครับ นี่เป็น admin นะครับ อลอง logout แล้วเข้าแบบ user เข้าแบบ user หนึ่งดูนะครับ user หนึ่ง user หนึ่งคลิกเข้าไป ก็จะมี ขึ้นว่า user นะครับ เป็น user นะ แล้วก็จะมี เมนูมีแค่อันเดียว สามารถเพิ่มลบแก้ไข ข้อมูลได้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูโค้ดกัน หน้า ล็อกอินก่อนนะครับ หน้าล็อกอินผมทำไว้เป็นหน้า Index เลยนะครับ เข้ามาก็คือเจอหน้าล็อกอินก่อนเลย ก็คลิกเข้าไปดูหน้า Index นะครับ ปุ๊บ หน้า Index ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไร ก็มีแค่หน้าฟอร์ม Text Box ให้กรอกชื่อ user password แล้วก็ปุ่มตกลงแค่นั้นเองนะครับ โค้ดก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น text user text user password แล้วก็ส่งค่าไป นะครับ form action ส่งค่าไปหน้านี้แหละ หน้า index เรานี่แหละ แต่ส่งค่า action ให้รู้ว่า ลูกผู้ใช้คลิกปุ่ม login ตกลงแล้วนะ action login เท่ากับ login ก็จะส่งมากับหน้านี้นะครับ ก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ หน้านี้ก็ด้านบนก็จะมี คำสั่ง เชื่อมต่อ Database นะครับ ผมทำมาแยกเป็นไฟล์ไว้เลย เพราะว่ามันได้ใช้ทุกหน้า ไม่จำเป็นต้องก๊อปโค้ด ถ้าก๊อปโค้ดไปวางทุกหน้าทุกหน้าเวลาแก้ทีหนึ่ง <laughs> เราต้องไปไล่แก้ทุกหน้านะครับ แต่ถ้าเรา include เข้ามาแบบนี้ include ไฟล์เข้ามา เราแก้ที่เดียวจบนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เชื่อมต่อ Database ปกตินะครับ เป็นแบบ MySQLi นะครับ ก็ ก็เช็คดูว่า string action เท่ากับ login ไหม ลูกค้ากดใส่ใส่ username password แล้วกดตกลงนั่นเอง ค่า action มันถึงจะส่งมาได้นะครับเนี่ย ค่า action มันถึงจะส่งมาได้นะครับ ลูกค้าต้องกรอกข้อมูลแล้วก็กดตกลงนะครับ ถ้าลูกค้ากรอกข้อมูลกดตกลงมา ก็ให้ทำการ สร้างตัวแปร เอส คิว แอล ขึ้นมา เพื่อที่จะเช็คว่า username นี้ password นี้มีไหม ในตาราง user นะครับ นี่ก็เป็นคำสั่ง query แล้วก็คำสั่ง fetch across เพื่อที่จะ พร้อมที่จะเรียกข้อมูลออกมาดูนะครับ ถ้า string num row ตัว query ตัวนี้นะครับ ถ้ามัน ถ้ามันไม่มีข้อมูลนะครับเนี่ยเครื่องหมายอัศเจรีนี่คือ ไม่นะครับ แสดงว่าไม่ ถ้าไม่มีข้อมูล ก็ ให้ echo ก็คือให้ JavaScript นี่แหละครับ แสดงกล่องบอกว่า password ไม่ถูกต้องอลองดูนะครับ เนี่ย username หรือ password ไม่ถูกต้องกรุณาลองใหม่อีกครั้ง นี่เองนะครับ แต่ถ้ามันมีข้อมูล ก็แสดงว่า user password ถูกต้องถูกต้องนะครับ เราก็จะมาเก็บ ค่า session ไอ ดี ไว้ ในตัวแปรนี้นะครับ set ไอ ดี ค่า ชื่อชื่อผู้ใช้นะครับ full name แล้วก็ประเภทผู้ใช้นะครับ เก็บตัวแปร session ไว้เพื่อที่จะไปใช้ ในระบบต่อไปนะครับ ตัวแปรต้องใช้ session นะครับ มันถึงจะ จำค่าแล้วก็ไปเช็คหน้าอื่นๆได้ด้วย เก็บค่าตัวแปรไว้แล้ว ก็ส่ง ผู้ใช้ไปที่หน้า people dot php อ่า ก็จะไปหน้า people dot php อ่ะลอง admin ดู ปึ้งเนี่ยครับ ถูกต้องก็เข้ามาหน้า people dot php นะครับ ก็จะมี เมนูของ admin ขึ้นมาตรงนี้ ไปดูของเมนู admin นะครับว่ามัน มันเช็คสิทธิ์ ยังไงนะครับอ่านี่เมนู ไปดูหน้า people ด้วยนะครับ หน้า people ก็ นี่นะครับ หน้า people ก็ไม่มีอะไร ก็มีเมนูอยู่ด้านบน ไหน มาลองดูตรงนี้ก็เป็นเพิ่มลบแก้ไขเนาะ ล่างๆลงมาข้างบนก็ include เมนูนะครับ include เรียกไฟล์นี้ขึ้นมาแสดงนั่นเอง ไฟล์เมนูเรา เนี่ยครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ อะไรที่ใช้บ่อยๆ เราควรจะทำแยกเป็นไฟล์เรียกใช้เอานะครับ เวลาแก้มันจะได้แก้ที่เดียวจบนะครับ วิธีการ ตรวจสอบว่า แอดมินเห็นอะไรบ้าง ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ย session sys type เท่ากับ admin sys type ก็มาจากตรงนี้นะครับ sys type นะครับ ตัวแปร session ตอน login นะครับ ตรงหน้า con database เราก็จะมีตัวแปร session เปิดเปิดใช้งานไว้นะครับ พอมาหน้าใหม่ เราก็จะเรียกใช้ไอ้ ตัวแปร session ได้เลยนะครับ session ถ้า ถ้าเป็นแอดมินก็ให้มันเห็นนะเนี่ย พวกนี้พวกนี้ ได้เลย นะครับ เนี่ยเห็นเห็นเมนูพวกนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ อ่า อันนี้นะครับเป็นเมนู people นะครับ จะเป็นแอดมินหรือไม่เป็นแอดมิน มันก็เห็นนะครับ อ่า อันนี้แยกไป อันนี้เฉพาะส่วนของแอดมินก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาจาก user อ่า ส่วนหน้านี้ก็ user ดูได้ แล้วก็ตรงนี้ทำอะไร ก็จะเป็นถ้า session เป็นประเภท admin ก็ echo admin ถ้าไม่ใช่ก็ echo แสดงค่าเป็น user ก็ตรงนี้นะครับ sys type เป็น admin ก็ echo เข้ามา admin ที่จริงเรา echo sys type ไปเลยก็ได้นะ เนี่ย admin user มันก็ได้อยู่แล้ว echo sys type ก็จบแล้วนะครับ <laughs> จะมาจะมา if ทำไมให้วุ่นวาย ว่าแล้วก็จัดเลย ลบอันนี้ออก Echo section seat type ก็จบแล้วนะครับ มาลองดู Error ลายยี่สิบสี่อ๋อ มีปีกกาอีกอันหนึ่งนี่ไง ปีกกาเปิดของ if นะครับ เราก็พยายามอ่านดูนะครับว่า อ๋อ มันเป็นอะไรตรงไหน นี่ไฟล์ไหนบรรทัดที่เท่าไหร่ นี่ก็ได้แอดมินเหมือนกันแล้ว จะไปทำให้มันยากทำไม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับ สิทธิ์ของ user นะครับ นี่ แอดมินจะ แอดมินจะเพิ่มลบแก้ไขไม่ได้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เข้าไปดู มันจะไกลไปจากอันนั้นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องของสิทธิ์เนาะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องการจัดการเกี่ยวกับสิทธิ์นะครับ ตรงเมนูนี้ก็เหมือนกันจัดการเกี่ยวกับสิทธิ์ อันนี้เราพูดถึงเรื่องระบบล็อกอิน <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวนะ ก็ลองดูนะครับ โค้ดนี้ผม แจกไว้ฟรีนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดไป ไปใช้ดูนะครับ มีทั้ง Database นะครับ Database ก็ให้ไปด้วยนะครับ โค้ดก็ให้ไปด้วยนะครับ ก็ ไปลองเปิด run test กันดูนะครับ ผมใช้ AppServ นะ นี่แหละมันดูยังไงอ่ะ PHP My Admin นี่แหละ AppServ นี่ไง เวอร์ชัน ห้าจุดเจ็ด Server มันดูตรงไหน มันต้อง logout เหรอ logout ก็ได้ <laughs> อ่ะนั่นแหละ เวอร์ชันล่าสุดนี่แหละครับ หาโหลดมาโหลด อ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ น้องๆมือใหม่ หรือว่าคนที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ การที่เรามีตัวอย่างนะครับ มันมันดีกว่าเรา นั่งงมไปไม่เห็น สู้เราเอาตัวอย่างแล้วมาดูแล้วมาทำตามมันจะง่ายกว่านะครับ อ่า ก็ ก็ลองไปเขียนเพิ่ม อ่าอะไรล่ะเรียกว่า เขียน Database เขียนตารางแล้วก็มาลองเขียน login ดู login แล้วก็จัดการสิทธิ์ก็มาไล่ดูโค้ดประมาณนี้นะครับ โค้ดผมออกอาจจะเก่าหน่อยนะครับ สมัยนี้เขาใช้อะไรล่ะ เท่ากับเท่ากับแล้วก็ ชี้ไปชี้ไปนะผมผมอ่านแล้วงงนะครับ ผมชอบแบบนี้เนี่ยมากกว่านะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ของเขาส่วนมากเขาจะ อะไรล่ะ ลูกศรชี้ไปชี้ไป <laughs> เป็นการ ใช้ฟังก์ชันนะครับ ก็แล้วแต่ใครนะครับ ถนัดใครถนัดมัน เราก็เอาที่เราเขียนแล้วเข้าใจอ่านง่ายก็พอแล้วนะครับ เวลาเรามาแก้มันจะได้ดูง่ายๆของเรา เอาโค้ดคนอื่นมาดูแล้ว วุ่นวายมากนะครับ ผม ไม่ค่อยชอบ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ